ตัว
มีสามมีสาม
ร้อยยี่สิบบาทจ้าลองคอหมอนมีค่ะ ของขวัญของขวัญ
แต่พี่แบงค์ต้องคิดกว้างๆ
เราจะได้อาจจะปีกว่าก็ได้ นี่ ลายตรงนี้
มันอะไรมันมีแค่สองลาย
มันมีแค่สองลาย
ใช่
ซ้ายมือ
ครับ สามห้าสามแพ็คร้อยเองครับ
เอาไส้หน่อไม้
แล้วก็อันนี้โอ่ง
เก่าร้านจะเปิดเลย
ได้นะคะ ได้ค่ะพี่คม
อะไรไหมครับ ถ้ามันยังไม่นี่เลย
กาวแล้ว
ไม่เอามันมันดูเบานิดนึง
เอาก็ลอง กูก็คุยคนเดียว รีพาย ใครเห็นเด็กหลงทางไปทางนู้นบ้างไหมคะ ดีไหมมันมันดูดีด้วยตัวสาม
อันไหนจ้า
อันนี้ standard size
ไม่น่าระบายไปไหนเลยนะ
ใช่มันก็อยู่ตรงนี้
เราว่าไง
จัดมาเลย ระวังรถนะคะ
อะไรว่าจะไปไหนบ้าง
แม่เรากลับกันเลย
อ้าวป้าเหรอ
แม่เรากลับกันดีกว่า